ปันปัน ปันปันล้างตัวแป๊บนึงล้างขาล้างขาล้างขา งงวะ
ไอ้ไม่
ดูดูเขาไหวแค่ไหนพี่พี่ยังไม่เขียนเวลาปิดเลย
ครับ
ประมาณ
มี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  ปันปัน
ทำไมมันอย่างนั้น
เฮ้ยดูมันว่ายดิ
หน้าชิลมากเลยนะ
สบาย
ไม่ไม่แบบทำท่าตื่นกลัวเหมือนตัวอื่นอะ
อ๋อเหรอครับ
ตัวอื่นก็หน้าตาตื่นแบบไม่เอาเลยอะ
มันเคยว่ายที่ทะเลรอบหนึ่ง ดูหน้ามันดิเอง
น่าฉัน
โอ้ยเอียงซ้ายเอียงขวา
จ้าเอ๋
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ลอยละ
เขาไม่ยอมไหวอะเรื่องของเรื่องต้องถอดหรือเปล่าเนี่ย ต้องลองถอดนะ เจ้าตัวเล็กบางทีต้องต้องไม่ใส่อ๋อ
อ๋อ
ไม่งั้นเขาไม่ไหวเลยมันลอยน้ำ
โอ้ยเยอะ
อ่ามา
ปันปัน
จะดูจะให้หน้าจม
ครับ
โอ้ว่ายมาหาว่ายมาหา
ถึงเปล่า แต่แค่นั้น
มันว่ายมาหาเราด้วยนะ
อืม ปันปัน ปันปัน มาเร็ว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 โอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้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  พักก่อนไหมพักก่อนไหม
อีกแล้วหนึ่งคน
ไม่ไม่ทำไมมันจะว่ายอย่างเงี้ย ชอบหรือเปล่า ดูมันทำมือดิเออ ดูมันว่ายอย่างเงี้ยเออ
ไอ
อ่า โอ้
อย่า
นั่งพักนั่งพัก เขาอยากลงไปบ้าง
เอ้ย ไปใส่จุดนี้ดิ
ลงอย่างผมนี่ลงไปด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมแต่ต้องใส่ชุดชุดของพี่ใช่ไหมครับ
ครับ นี่ชื่อนี้
เดี๋ยวเขาลงไปด้วยนะอ่ะเตงถือ
นี่จะตอบยัง